วันนี้หลวงปู่ขอนำทุกท่านมา ดู ภารกิจของพระสงฆ์ ตอนนี้ได้ทำหน้าที่สอนนักเรียนสอนพิเศษ เดี๋ยวเราจะไปถามกับพระอาจารย์เนาะเป็นพระชื่อพระอาจารย์วิรัต นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ก็ นักเรียนที่มาเรียนนี่เรียนยังไงนะครับ
เขามาเรียนเสริมความรู้จากโรงเรียนปกติธรรมดาครับ
อ๋อครับผม จะสอนเฉพาะทุกวันด้วย
สอนทุกวันและกลุ่มนี้เขาจะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อ๋อครับผม
ก็จะมาจากต่างโรงเรียนครับหลากหลาย
ครับแล้ววิชาที่สอนนี่คือ
ก็ส่วนมากจะสอนคณิตศาสตร์พวกวิทยาศาสตร์ภาษาไทย วิชาหลักๆครับ
ครับ มีทั้งหมดนักเรียนมีทั้งหมดหลายคนไหมครับ
ก็
รวมทุกๆ
ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ31คนครับ
30 คนครับมีทุกระดับชั้น
ทุกระดับชั้น
ระดับชั้นครับ
ตั้งแต่ชั้นประถมถึงมัธยม
ครับ
ปลายครับ
ครับก็อันนี้คือนำ <laughs> บรรยากาศกิจกรรมของพระสงฆ์เนาะซึ่งพระสงฆ์ก็มีเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถด้านวิชาการต่างๆก็นำความรู้วิชานั้นมาสอนให้กับนักเรียนที่ เรียนเสริมจะมาเรียนเสริมกับพระอาจารย์เนาะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีลบจบมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
หลายรุ่นนับไม่ถ้วนแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็ไปมีงานมีการทำแล้ว
ครับเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็ เยอะครับหลากหลายอาชีพ
ครับ ครับก็นำความรู้ให้เผยแพร่ต่อไปเนาะกับนักเรียนที่ได้จะมาเรียนกัน
ครับ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุ
นะสิ่งแรกที่นักเรียนก็ควรจะยึดก็คือ ต้องมีความตั้งใจเป็นหลักเลยนะครับอันที่สองต้องอดทนนะเพราะเรียนที่นี่ไม่ได้ปล่อยให้เรียนและผ่านไปผ่านไปทุกคนเรียนแล้ว ต้องรู้ไม่ใช่เรียนเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะต้องเรียนอย่างมีความสุขและมีความรู้ด้วยนะเพราะฉะนั้นจะสำเร็จได้ต้องอดทนก็ใช้หลักอิทธิบาทสี่นะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาทสี่ก็คือทางแห่งความสำเร็จฉันทะคือความพอใจถ้าโดนบังคับมาไม่พอใจจะมาเรียนนี่ไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะวิริยะก็คือความขยันหมั่นเพียรต้องขยัน จิตตะก็คือเอาใจใส่กลับไปบ้านไปทบทวนแล้วก็วิมังสาก็คือการไตร่ตรองด้วยเหตุผลถ้าคิดแล้วว่ามันไม่ดีก็เลิกเรียนซะแต่ถ้าคิดว่ามันดีก็เรียนต่อไปเข้าใจไหม อิทธิบาทสี่คือธรรมะที่นำไปสู่ความสำเร็จมีสี่ประการก็คือฉันทะวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสา